สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนอาณาจักร 300 ล้านกาย รัชชานนท์ที่สปป.ลาวถือเป็นอีกหนึ่งคุณพ่อลูกสามที่หุ่นแซ่บมากๆเลยทีเดียวสำหรับกาย รัชชานนท์สุประกอบสามีของฮารุสุประกอบซึ่งช่วงนี้ถ้าใครที่ได้ติดตามชีวิตของหนุ่มกายก็มักจะเห็นออกกำลังกายอย่างหนักจนทำให้มีรูปร่างที่ fit and firm มากๆเลยทีเดียวครับแม้ว่าจะมีลูกแล้วก็ตามซึ่งหนุ่มกายเกิดเมื่อวันเสาร์ที่16กันยายนพุทธศักราช2532เป็นบุตรคนโตของดร.อภิชาติสุประกอบกับรัตติยาไกรคุ้มเคยย้ายไปศึกษาที่สหรัฐอเมริกาตอนอายุ 8 ขวบจากนั้นกลับมาประเทศไทยเมื่อตอนอายุ 14 ปีศึกษาระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียน ISB International School Bangkok และระดับอุดมศึกษาที่วิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยมหิดลสาขาการศึกษาระหว่างประเทศผลงานด้านวงการบันเทิงมีผลงานแสดงละครเรื่องแรกคือบัวปริมน้ำมีผลงานโฆษณาอย่างซูการ์ดโซนี่เครื่องดื่มสปอนเซอร์เอเวอร์เซนโรออนและยังแสดงภาพยนตร์เรื่องหอแต๋วแตกและตายโหงนอกจากนั้นยังมีผลงานอัลบั้มเพลงชุดกายที่ออกกับสังกัด RS ปัจจุบันอยู่ในสังกัด Exact วันนี้เราจะมาเปิดบ้านโบราณของหนุ่มกายที่อยู่ในประเทศลาวแถมตอนนี้เจ้าตัวกำลังตกแต่งเปลี่ยนให้เป็นโรงแรมชื่อเฮือนหลวงพระบางหนุ่มกายเผยว่าบ้านตนเป็นบ้านเรือนวัฒนธรรมที่คุณพ่อริเริ่มลงทุนถึง300 ล้านบาทแต่ตอนนี้กำลังจะปรับเปลี่ยนให้ที่นี่เป็นโรงแรมบ้านหลังนี้เป็นเรือนมรดกโลกอายุ180 กว่าปีมีแค่ไม่กี่หลังในลาวการซ่อมแซมบ้านที่เป็นเรือนมรดกโลกจะต้องสร้างให้เหมือนเดิมทุกอย่างคือในบ้านมีเสากลม5ต้นและเสาเหลี่ยม1ต้นถ้าจะทุบทำใหม่ก็ต้องสร้างให้เหมือนเดิมเป๊ะคือต้องสร้างเสาเหลี่ยม1เสาด้านบนชั้น2มีช่องลมซึ่งลาวเชื่อว่าเป็นช่องวิญญาณหากมีคนตายในบ้านวิญญาณจะออกทางช่องกฎระเบียบของลาวคือถ้ามีเพื่อนมาค้างที่บ้านก็ต้องทำเรื่องแจ้งด้วยเฮือนหลวงพระบางเริ่มแรกเป็นเรือนวัฒนธรรมร้านอาหารมีโชว์เกี่ยวกับวัฒนธรรมและขยายเป็นโรงแรมที่ดินบนลาวจะสร้างเป็นอะไรต้องได้รับการอนุญาตก่อนคอนเซปต์โรงแรมอยากสร้างอะไรที่เป็นประโยชน์กับทางเราและเขาให้มากที่สุดมีธุรกิจหลักร้อยล้านที่เมืองหลวงพระบางได้มาสานต่องานของครอบครัวที่มาลงทุนไว้ซึ่งคุณพ่อเป็นนักกฎหมายและเป็นที่ปรึกษาเกี่ยวกับกฎหมายด้านการลงทุนมีเพื่อนและได้ร่วมลงทุนในประเทศลาวมานานท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ